สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี ยามเช้าพี่น้องเนาะพบกันกับช่องน้องมินี่เก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้แล้วนะลำยาอยู่ไปปุ่นสัก โตละว่าก็เอาถึงแต่นะ
สบายดีสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ทำไมยังขี้ป่นอยู่วะเนี่ยนะ
เราสิถ่ายกินป่นแล้วล่ะ
เออ
คือว่าผมกินป่นเขาอนุญาตกินขัวก่อนเด้อ
สบายดีป่าลุง
มันมันคือเหลื่อมแห้งแท้เนี่ย แต่มันยังเป็นยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คั่วตั๊กแตนพี่น้องเนาะผลงานเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่
หญ้าป่นน้อยหนึ่ง
กินมึงดูแมงอันนี้นะกินมึงดูแซ่บอยู่เจ้ากินอยู่ เขาเจ้าว่าแซ่บใช่ได้นี่นะ แซ่บกว่าตั๊กแตนอีกอันนี้นะพี่น้องเอ้ยนี่ ยี่ห้อสิบ่เอาแล้ว
กินลูก อืม
เขาเจ้าว่าแซ่บก็เลยเอาแล้วก็ขัวหมูพี่น้องเนาะ
มันยังใส่ตัวไหน ข้ามุนหอยอะไร
ขัวหมู แล้วก็ หอยอย่างนี้ แมลงภู่เนาะ
แม่พูดคือบ่แสบทออยู่ไทยมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆลูก
<coughs>
น้อง คือบ่แสบทอหอยอยู่ไทยอันนี้มันเป็นขาวๆ
อันไหนที่มันเหลืองบ่เนื้อเนื้อเหลืองบ่
อืออันนั้นมันเรืองตัวอยู่ไทยแล้วมันแสบได้นี่แบบนี้นะอืม
อืมมันไข่มาจากตัวเหลืองนะ
จักอันนี้ขาวบ่แสบอันตัวนี้นะแสบ
เออ
ส่วนลายมีแต่ตัวขาวมันหอยปลอมบ่
ใส่หอยปลอม หอยมาแต่เวียดนามมาจาก เด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกัน อาตูดไปเลยตูดใจทั้งเองนะ มาเด้อแม่มาเด้อ เชื่อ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 ใกล้จะขึ้นไปกินตั๊กแตนจะละฮะ ใครยุ่งไหม
เด้อพี่น้องเอ้ย
นับมันยังไงสามสี่
จะยุบไปแล้วว่าตะปนนะ
ของดี
ได้มา
เออ
มีเออหายาเอาให้เพิ่นแน่
ยัง
มีเพิ่นน้อยหนึงนะ
มี มีใช่
แผ่นเตายังมาแล้ว
น้ำเต่า
ยังมาวีผมสับ
จะหาอย่าง นี่ก็เห็นในข้างนอกมันนี่ เออเออ
ตักแตนของดีหายาก
หายากพี่น้องเอ้ย
ไว้เพิ่นเยื่องบ่เป็น เลยได้บ่ได้ ได้บ่ได้อันนี้ละ ซื้อมาให้ลุงแน่ <laughs> ไปซื้อน้ำหมูไปนำกันนะ
แมน
ซื้อมาให้ลุงแน่กำลังขัว
ร้อยสิบมาทางแม่จังเลยแล้ว
โตละบาท
ตัวละบาทได้พี่น้องเพิ่นขายนะ
ซื้อสี่สิบบาท
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ซื้อสี่สิบบาทพอ
น้องค่ะ อันสิแบ่ง ตัวเองไปหาแบบ เมื่อลุงมันได้บ่ได้
สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมา
ไปซื้อให้
ได้ซื้อมาฝากเพิ่น เคยปวมในลายพอขอลายเท่าเนาะ
อือหนุ่ยรองเท้า
อืม
เจ้าหมูคอยไปได้เครื่องของเครื่องมือ
เดี๋ยวบางหม่องนะแล้วได้หาพวกโตเขายังไม่ได้เรียกโตอยู่ มีอันนั้นอีกได้พี่น้องเอ้ย ผู้ได้พ่อกับ อันนั้นได้ห้างกันอีก
มันเป็นหมู่อยู่ไหน
จักจักจุจักคน
ตัวใหญ่ สี่คน
อืม
แล้วนี่ได้เลยเด้อ ตัวใหญ่ เพื่อกับไปก้อนผู้ไปน้ำล้างได้นะ
ไปหอดใจ
อืม เขาเคลียร์ตามไปตองก็มีได
โอ้โห
กลางคืนแต่มันบอก
มอบเพื่อ
มือเลิกมันจะมา
สี่ทุ่มครึ่งคุณ เอาสี่ทุ่มครึ่ง นี่แม่งแซ่บนั่นจะว่ากันเบิ้ง
ห่อห่อห่อใบกระโดนเจ้าบุกเก็บใบกระโดนมานำ
เออผักติ้วมีผักติ้ว
ที่นะ
ของแท้เพิ่นมาเพิ่นเอาเบิ้ง สิกินตัวของแท้นะบ่เคยกินเลย เอาบ่บวง อ่ะสดนะ
ฉันว่าไปครั้งคืนหนึ่ง
อืม
มันจะขี่มืด
ผักนะ ที่มันนุ่ม
อยาก
แม่ง
หนาวบ่บ่นเลยมันจะเนาะ มันคิดร้าย เอาบ่เอาหลายกับพอ
อืมตัวระบาดได้พี่น้องเนี่ย อย่าเติมตัวน้อยมันตัวผู้มัน
แล้วมีชวนไป
เออแบบนี้ตัวละบาท
แม่นตัวแม่ตัวระบาดเลยนะ
อืม
เข้าใจง่ายจะเขาบอกไปป้นแม่แต่มือเนี่ย
เจ้ากินบ่เอามาฉันจะกิน
เนี่ย
ไข่มัน
ไปเนี่ย
มันก็
เอา
ผู้เขาเป็นมื้อเขาบ่กินนะ
เอาไหม กดมัน เอาแต่ยังน้อยเอาบ่ายก็บ่ได้
ไม่เป็นไร
ก็ที่ว่าบ่ายบ่ได้มันปีอันมอจี้เกิดนั่นเนี่ย ปารีแล้วเอามา
เป็นมื้อบ่
เอาไปบ่ายเอาไป
ยามันถากินป่นมัน
ว้าโธ จะมาขึ้นทันที
เป็นไหนคันผู้เป็นมื้อ
อืม ไม่แท้ก็ง่ายแหละตอนนั้นนะสิบเอ็ดสิบสองปีนะ มันยังขึ้น ผู้แพ้กับแพ้แท้แพ้ว่าได้พี่น้องเอ้ย
ก็เบิ่งหมอแก
คั่วหมู หึ หึ
คนเขาอันนั่นตะกอน
ข้าว
ขังตะกอน
อ่ะมีตัวสี เขียวๆกับมีพี่น้องเอ้ย แมงมัน มันไง ก็ไม่ขี่อะไรมันมากัน
ทำเบิ่งมันเลย
แต่เทิงขัวหอยหวานนี่แม่จะมาเลาะนะ
เป็นครัวหอยหว่าผม
อืม
ไปชวน
เลาะล้ำหอยหวานแล้ว
ไปชวนคอยมีไปอยู่
แต่ว่าทางเทิงเพิ่น ยังเว้นมันสิแห่พี่น้องเอ้ย
บ่แฮคันนั้นถ้ามันบ่แดดก็
บ่
ไปยามมื้อเช้านั่นนี่เฮาเฮาได้เคลียร์หาตามใบตอง
อืม
ถ้ามันมีมันก็เต้นลงออก ไปอยู่ก็ให้หลวงตาแท้เอาแว่นไปบ่ ใส่แว่นไป
เป็นยังหนุนอ่ะ ไหนบ้าง
เอา
ไม่ยังอ่ะ
หัวใส่ผักอันใบนะแห้งหอม
เดี๋ยวยังอยู่
สีเหลือง ของไทยน่ะมันแซ่บเลย อืม เกี่ยวกับตำใส่มะกอก
อืม แม่ได้อยุ่ให้ปานนี้ได้ไหม
นะ
แม่น่ะนะ
แต่แหละ
ไรน้ำบ่
เอาลุง
เอาเด้อลุงเด้อ
อืม
เข้าไปนั่น หลาย คืนน่ะกลุ่มพอตายนั่นก็ สิบตัว
กลุ่มนางเอก
คิดว่า อืม
คุณจะไปกลุ่มไหน
คอย
น้องลี
อืมทองดีก็คอยเคยปลอม
อืม
พระเจ้าน่ะทีมผู้หญิง สิบ
อืม
เอาแม่สิบล้อเขาเอา
อืม
เอา
มาบาลีได้มั้ย
พระเจ้าได้ นี่พี่น้องตัวที่เด็ดนี่
นี่ตัวสิเพื่อนก็มีไป
ยังโยเนาะ
แซ่บอืม อืมผมบ่เคยกินจักเทื่อแล้วแม่งยังโยน
สิรับ
มันใหญ่
แซ่บบ่
อืม
นี่
อืมเห็นมั้ย
มันเป็นอะไร มันตา
โอ้ยตลาด
เตรียมบ่ทันจะอยู่บัดนี้
ไม่ขนาดนั้นมั้ง อืม
เครื่องเนาะ
คักอะไรเลย
ซออีฟ
พันเครื่องไว้
ครับบ้าง
พอสิบ่ทันแม่งอันนี้ น้องรีบบอกมันบ่
อืม
เอามา
ดาบนตลาดเนี่ยติ้วพักกระโดน มาห่อ
เอามา
อืม
แซ่บเด้อ พักกัน พักช่องผ้า ใส่ห่อ
บ่ได้หาเก็บผักเลยหาแต่ตั๊กแตน
เออเก็บเนี่ยกระโดดมาเลยแล้ว ติ้ว เอาน้ำแห้งแห้งแต่บ่ไม่ร้อย
ฮะ
เอาน้ำแห้งแห้งแต่บ่
บ่
ค้างไว้ก่อนเขาจะว่า จะคืนหนึ่งมันจะขี่มาหลายจังเลย
ล้างไว้คืนนึง
เจ้าทำยังไง
ค้างเจ้าของ
ผมมันสิกัดของ
สมมุติว่ามื้ออื่นเพิ่นจะขัวจังซี่นะ
ไม่ได้
หือบ่เป็นหยัง
แรง สีสีมันออก
บ่กัดบ่
อืม
มันจะไม่กินได้เนาะ
อืมคุณมันกินง่ายมันกินง่ายอย่าเลย อย่าหาทำคันมันกินง่ายนะ อาจารย์เหลือแต่หน่วยของ
ครั้งละเมื่อหนึ่งคืนหมด
อืม ครั้งว่าคืนหนึ่งก็แล้วมื้อนี้มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งคืนนะ ตัวมันจะเยี่ยงได้มื้อนี้มื้ออื่นจังซี่ มันจะขี่ออกเบิด
หมอโนบ่มีงานทำบ่เบิด
มันสิไปควรมันอะไรนี้
บ่เขียด
อืม บ่เสียเลย ที่ของสิไปคือกันแล้ว พอดีมีงานประมาณนั้น
แล้วใช้เนาะว่าจะไปคุยเขียดให้กาแฟ
สิ่งมันร้ายมันยังเนาะ
ทำน้อยๆตัวผู้บ่
อืมตัวผู้นะ เพิ่นได้ตัวโคมแน่ได้ว่าเพิ่นจะไปปลอมเพิ่นนะ ก็ได้โคมเดียวคั่นน่ะ ตัวมันโคมกัน เจ้าบ่เทียนเขาจะได้หลายโคม
ที่มันผู้หญิงอะไรขี่รถไถไปบอกหรือว่าอะไร
อืมเขาจะคือไป จะมีไผเนี่ยนะในดอกสิบปลายสิบ
อ่า
กลุ่มนั่น มันบางแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าเอามาในลายมือ มันจะก้อนบุญบ้าน
อืม
เอาละครับก็ได้พ่อน้ำมูพี่น้องเอ้ย
ขอสิแจ้ง
อืม
แต่พอผมน่วมแต่ว่า
แม่น หมูเขาเจ้ากินมา หลายมื้อแล้ว ถ้าเราบ่เคยเนาะ ไปก็ได้ทำนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย แล้ว <coughs> ถามเขาเจ้าบ่ไปอีกบ่มาเลี้ยงห่วยคือหยามได้เขาเจ้าว่า <laughs> ด้วยว่าคนเอามาก็เฮียนเลี้ยงมันหยามได้ปะ
เออไม่ใช่หรอก เบิ่งกล้องนะเบิ่งกล้องนะ ปิดกล้องนะไว้
ปิดกล้องมาฟังแล้ว
กินเก็บผักหอมขึ้นเนาะ
ไป
ผักหอมมาแม่ร้อยหรือยัง
เออ
ไว้ก็ไปโรงเรียนนะ
มาเลยมาเลย
มาเอาทงรถน่ะอีน่าเชียวที่ไปเลยนะ
เสี่ยวสิอันนั้นอยู่ดอกถ่ายอยู่ดอกแต่โต้ยังไปถ่า เสี่ยว เสี่ยวมาถ่าโต้บัดนี้
มาเอาทงไหมลูก โอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปลุกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี